สวัสดีท่านผู้ปกครอง และสวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ที่น่ารักทุกๆคนนะครับ กลับมาพบกับพี่หมีอีกครั้งในพี่หมีสอนออนไลน์นะครับ ในวันนี้อย่างที่เราสัญญากันไว้ในคาบเรียนก่อนหน้านี้ ว่าเราเหลือเรื่องราวของชาดกอีกหนึ่งเรื่องใช่ไหมครับ พร้อมหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้ว ตามพี่หมีมาเลยครับ ในหนึ่งเรื่องนะครับ ที่เรื่องราวของชาดกที่พี่หมีได้ยกตัวอย่างไว้ ในคราวก่อนคือเรื่องของ วันนุปทชาดกใช่ไหมครับ ในวันนี้เหลืออีกหนึ่งเรื่องคือเรื่องอะไรเอ่ย ถูกต้องครับ เป็นเรื่องสุวรรณสามชาดก แต่เรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้น มาติดตามพร้อมๆกับพี่หมีได้เลยครับ ตอนนี้เสนอตอนว่าสุวรรณสามชาดก หรือสุวรรณสามยอดกตัญญูนะครับ โดยมีเนื้อเรื่องอยู่ว่าสุวรรณสามเป็นบุตรของฤาษีภรรยาคู่หนึ่ง ซึ่งอาศัยอยู่ในป่าวันหนึ่งฤาษีทั้งสองออกไปหาอาหาร ในระหว่างนั้นฝนตกลงมาอย่างหนัก ฤาษีทั้งสองจึงเข้าไปหลบฝนใต้ต้นไม้บนจอมปลวก ซึ่งมีงูเห่าอาศัยอยู่ งูเห่า ได้พ่นพิษใส่ตาของฤาษีทั้งสองจนบอดสนิท จึงไม่สามารถออกไปหาเองได้ สุวรรณสามจึงดูแลรับใช้บิดามารดาเพื่อตอบแทนคุณ วันหนึ่งมีพระราชามาล่า สัตว์ในป่าที่สุวรรณสามและบิดาอาศัยอยู่ ในวันเดียวกัน กับสุวรรณสามออกอาหารให้บิดามารดา สุวรรณสามเป็นผู้มีจิตใจเมตตาต่อสัตว์ทั้งหลาย เมื่อสุวรรณสามเดินทางในป่า จึงมีฝูงสัตว์เดินตามตลอดเวลา พระราชาจึงยิงธนูด้วยศรอาบยาพิษใส่สุวรรณสามที่กำลังตักน้ำ ท่ามกลางฝูงสัตว์อยู่ที่ริมน้ำด้วยความเข้าใจผิด พระราชารู้ว่ายิงถูกมนุษย์จึงเดินมาหาสุวรรณสาม และบอกว่าตนเป็นพระราชาแห่งเมืองพาราณสี พร้อมกับถามว่า ท่านเป็นใคร มาทำอะไรอยู่ในป่านี้ สุวรรณสาม ได้ เล่าเรื่องราวของตนให้พระราชาฟัง ว่า หากตนตายไปบิดามารดาก็คงตายตามไปด้วย เพราะจะไม่มีใครดูแลอาหารให้รับประทาน และหลังจากนั้นสุวรรณสามได้สลบไป พระราชารู้สึกเสียพระทัยที่ทำร้ายสุวรรณสาม ซึ่งเป็นผู้มีความกตัญญู คิดว่าสุวรรณสามตายไปแล้ว จึงเดินทางไปหาบิดามารดาของสุวรรณสาม แล้วเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นให้ฤาษีฟัง ฤาษีทั้งสองเศร้าใจเป็นอย่างมาก และขอให้พระราชาพาไปหาสุวรรณสาม ด้วยความอาลัย เมื่อไปถึงทั้งสองจึงเอามือลูบคลำสุวรรณสามและรู้สึกว่าตัวยังอุ่นอยู่ เมื่อรู้ว่ายังไม่ตายจึงได้ตั้งจิตอธิษฐานว่า สุวรรณสามลูกรัก เราประพฤติดีตลอดมา มีความกตัญญูกตเวทีต่อบิดามารดา ขอให้พิษจากลูกศรนี้จงหายไปด้วยเถิด เมื่ออธิษฐานเสร็จ สุวรรณสามฟื้นขึ้นมาด้วยแรงอธิษฐานนั้น ฤาษีทั้งสองก็กลับมามองเห็นเหมือนเดิม พระราชาจึงขอโทษสุวรรณสาม และสัญญาว่าจะรักษาศีลไม่เบียดเบียนฆ่าสัตว์อีกต่อไปนะครับ จากเรื่องราวที่พี่หมีได้เล่าให้เด็กๆฟังนะครับ เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าผู้มีความกตัญญูต่อบิดามารดา จะได้รับการช่วยเหลือและรักษาไม่ให้ตกไปในทางที่ต่ำนะครับ เด็กๆล่ะ เป็นเด็กดีกับคุณพ่อคุณแม่ไหมครับ การเป็นเด็กดี พี่หมียกตัวอย่างให้หนึ่งข้อนะครับ เมื่อคุณพ่อคุณแม่กลับจากทำงานเหนื่อยๆในช่วงสถานการณ์อย่างนี้ เราไม่มีของขวัญที่จะมอบให้ พี่หมีแนะนำว่าให้เด็กๆ หาน้ำเย็นๆสักหนึ่งแก้วให้คุณพ่อคุณแม่ดื่ม และดับกระหาย และบอกนะครับว่าเด็กๆจะเป็นเด็กดี เชื่อฟังคำสั่งสอนของคุณพ่อคุณแม่ แค่นี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นของขวัญที่วิเศษมากสำหรับตัวพวกท่านแล้วนะครับ เป็นอย่างไรบ้างครับเด็กๆ จากเนื้อหาสองเรื่องที่พี่หมีได้ให้เด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องราวของชาดก เพื่อที่จะนำไปปฏิบัติในชีวิตประจำวัน พี่หมีคิดว่าเด็กๆสามารถที่จะปฏิบัติตาม